ผู้ชมคะตอนนี้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเดินหน้าปรับตัวไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนหนังสือได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะในการลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับภาคแรงงานของประเทศไทยหลังจากที่ประชากรในวัยแรงงานนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.พีระเดช ทองอำไพ ผู้อำนวยการสถาบันคลังสมองของชาติ ที่กล่าวในงานสัมมนา Digital University Forum เปิดนิเวศมหาวิทยาลัยดิจิทัล ว่าสถาบันคลังสมองได้สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยต่างๆ มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลเต็มรูปแบบ แต่ต้องมีระบบนิเวศดิจิทัล ซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยที่มีประสิทธิภาพ ช่วยขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของไทย โดยไม่ต้องอยู่แต่ในรั้วมหาวิทยาลัย คนทุกช่วงอายุได้เพิ่มทักษะของตัวเอง ให้มีความสามารถในการทำงาน หรือการจ้างงานมากขึ้น แก้ปัญหาเรื่องวัยแรงงานที่มีจำนวนลดลง อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งจะเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายให้กับกระทรวงอว.